พี่เฉิน คนคนนั้นเอาอาหารเช้ามาให้อีกแล้วนะ นายย้ายมาที่นี่สามเดือนแล้วใช่ไหม น่าอิจฉาชะมัด แต่นี่มันเกินไปหน่อยไหม นายยังไม่เคยเจอเธอเลยใช่ไหม จะปิดเทอมอยู่แล้วนะ ไม่รู้สิ ฉันถามมาหลายคนแล้ว ก็ไม่มีใครบอกเลย ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นผู้หญิงผมดำตัวสูงสูงห้องข้างๆใช่ไหมล่ะ เธอมาหานายบ่อยๆไม่ใช่หรอ เธอโคตรดังเลยนะ นายนี่โชคดีชะมัด ไม่ใช่เธอ ฉันถามแล้วน่ะ รุ่นพี่ม หกหรือเปล่า ไม่ใช่ น้องคนนั้น อย่าเดาเลย ฉันถามมาทุกคนที่ฉันนึกออกแล้ว รู้ไหมว่าน้ำเสียงนายนี่มันจริงๆเลย อิจฉาเหรอ ฉันอยากจะตบนายจริงๆ ลืมมันไปเถอะ นายเอาชนะฉันไม่ได้หรอก แล้วนายกินแบบนี้มันจะดีเหรอ ทำไมจะกินไม่ได้ล่ะ ก็มันของฉันนี่ ก็จริง แล้วถ้าคนที่เอามาให้นาย เขาไม่ยอมเปิดเผยตัวล่ะ นายคงไม่คิดจะกินแบบนี้ไปจนเรียนจบใช่ไหม แล้วฉันจะทำยังไงได้ล่ะ ฉันลองถามทุกคนแล้วนี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ลองถามหลินเหมี่ยวล่ะ เขามาถึงคนแรกทุกวันเลย เขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าใครเอามาให้นาย จริงสิ หลินเหมี่ยว นายเห็นใช่ไหมว่าใครเป็นคนเอามาให้ฉัน ฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะ ฉันมาถึงมันก็วางอยู่บนโต๊ะแล้ว จริงเหรอ นายคิดว่าฉันเป็นคนชอบนินทาหรือไง ทุกครั้งที่นายตะโกนเสียงดังในห้องเรียน มันดังมากจนได้ยินไปถึงโถงทางเดินเลย นายไม่ละอายใจบ้างหรือไง นาย หาเรื่องฉันเหรอ ไอ้สารเลว กลับไปเรียนก่อนเถอะ นี่มันก็เป็นเวลากว่าสามเดือนแล้ว ที่ฉันย้ายมาอยู่ทางตอนใต้ ฉันรู้ว่าภาพลักษณ์แบบไหนที่สามารถทำให้ฉันเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ได้เร็วที่สุด ร่าเริง แจ่มใส เข้ากับคนง่าย มันดูงี่เง่าเกินไปหน่อยไหม สรุปแล้วการรักษาภาพลักษณ์มันไม่ยากเกินไปสำหรับฉัน ทุกอย่างควรเป็นไปตามที่ฉันคาดไว้ และฉันเพิ่งจะมารู้ที่หลังว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อฉัน เช่นผู้ชายคนนี้ ทำหน้าบูดหน้าบึ้งทั้งวัน ทำเหมือนทุกคนเป็นหนี้เขาอย่างนั้นแหละ พูดกับฉันก็แทบจะนับคำได้เลย พอช่วงพักเขาก็เอาแต่อ่านหนังสือ หรือไม่ก็ออกจากห้องไปทันที ดูเหมือนเขาจะไม่มีเพื่อนเลย ความจริงฉันก็อยากเป็นเพื่อนกับเขานะ เพราะเรานั่งใกล้กัน แต่ทุกครั้งที่ฉันทักทายเขา เขาทำหน้าเหมือนกับเจอศัตรูและรีบหนีไป ดูเหมือนว่าจะกลัวฉันมาก ฉันดูน่ากลัวไหมนะ ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา พักเที่ยง สนามบาส พี่เฉินเก่งเชี่ยๆเลยว่ะ ฉันรักนาย เอ๊ะ ความรักของฉันไม่มีค่าสินะ มห้าห้องเจ็ด ถึงเวลาเรียนแล้ว ตื่นตื่นได้แล้ว ดูสภาพพวกเธอแต่ละคนสิ อีกไม่นานก็จะขึ้นมหกแล้วนะ เข้าใจไหม เอาการบ้านออกมา ง่วงจัง ทำไมไม่เคยสังเกตเลยนะ ผู้ชายคนนี้ขาวมาก เขาเคยโดนแดดบ้างไหมเนี่ย อะแฮม อาจารย์ ของเธอล่ะ ไม่ได้ทำหรอ ผมทำนะครับ ทำไมยังไม่เอาออกมาอีกล่ะ เข้าใจแล้วครับ แปลกจัง ทำไมหาไม่เจอเลยนะ เอ๊ะ อาจจะอยู่ที่บ้านใช่ไหมนะ ไม่ได้ทำก็อย่ามาแก้ตัว ผมทำแล้วจริงๆนะครับ เมื่อวานครูพูดแล้วใช่ไหม ว่าใครไม่ทำการบ้านมา ต้องคัดลายมือสามรอบ เอ๊ะ แต่ผมทำเสร็จแล้วจริงๆนะครับ ห้ารอบ ทำไมล่ะครับ สักสองรอบไม่ได้หรอครับ ไม่ได้ น้อยเกินไป เอาล่ะ แค่สามพอ และเอามาส่งครูพรุ่งนี้เช้า คาบนี้ดูกับเพื่อนข้างๆไปก่อนละกัน แฮ่ๆ ขอบใจนะ เดี๋ยวนะ นายทำผิดนี่ เออ นายเห็นไหม ข้อนี้ไม่มีเครื่องหมายลบ ดังนั้นคำตอบควรจะเป็น ใช่ที่ครูพูดเมื่อกี้หรือเปล่า ฟังฉันอยู่หรือเปล่า ฉัน อะไรหรอ ขอไปเข้าห้องน้ำครับ รีบมานะ จะตะโกนทำไม ครูไม่ได้หูหนวกสักหน่อย หลังเลิกเรียน เดี๋ยวสิ กระเป๋านาย นายจะกลับหรือยัง จริงๆเลยนะ พี่เฉิน หยานเป่ยเฉิน เออ เสี่ยวหมิง มีอะไรหรอ เหม่ออะไรอยู่ จะไปหรือยัง นายไปก่อนเลย ฉันจะคัดลายมือให้เสร็จก่อน รอบสุดท้ายแล้วน่ะ ก็แค่นี้แหละ ฉันไปก่อนนะ รีบตามมานะ ไปให้พ้นเลย เอ๊ะ แปลกจัง มีอะไรหรอ ของหายหรอ ไฟแช็กหรอ ฉันมีนะ เอาไปสิ โทรศัพท์ฉันหาย นายสองคนได้เอาไปหรือเปล่า ไม่ เอ๊ะ ฉันไม่ได้เอาไปนะ ไม่เชื่อก็มาค้นตัวฉันเลย ใช่สิ บางทีฉันอาจจะลืมไว้ที่ห้องเรียน ฉันกลับไปหาที่ห้องเรียนก่อน พวกนายไปก่อนเลย ฉันจำได้ว่าฉันวางไว้ตรงนี้นะ โดนขโมยหรอ หาอะไรอยู่หรอ ให้ฉันช่วยไหม นายมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันเหรอ ฉันก็อยู่ตรงนี้ตลอดนะ ฉันเห็นนายทำตัวลับๆล่อๆ นานแล้ว ทำอะไรหายหรือเปล่า ไม่ใช่ธุระอะไรของนาย ที่จริงแล้ว ใช่สิ จริงๆแล้วฉันก็แค่ เจอไอ้นี่อยู่ในห้องเรียนอะ ของฉันจริงๆด้วย เดี๋ยวสิ ของนายจริงๆเหรอเนี่ย โทษทีนะ ฉันเจอมันอยู่ใต้โต๊ะของนายน่ะ ทำบ้าอะไรเนี่ย เอาคืนมานะ นี่มันชั้นหกนะเว้ย อย่าตื่นเต้นสิ ฉันแค่อยากหาโอกาสคุยกับนายตามลำพังน่ะ เดี๋ยวฉันคืนให้ อะไร นายพูดถึงอะไร ไม่มีอะไร ฉันแค่มีเรื่องอยากถามนายน่ะ นายอิจฉาฉันใช่ไหม อะไรนะ อิจฉาอะไร นายป่วยหรือเปล่าเนี่ย อย่าแกล้งโง่สิ นายสร้างปัญหาให้ฉัน ตั้งแต่ที่ฉันชนะนายครั้งแรก ครั้งนี้นายขโมยการบ้านของฉัน คราวที่แล้วนายก็ปาหินใส่แก้วน้ำของฉัน และเอาชุดนักเรียนของฉันไปโยนใส่ชักโครก นายทำทั้งหมดนี่เลยใช่ไหม มาแอบทำอะไรแบบนี้ น่าเบื่อชะมัด ฉันไม่รู้ว่านายพูดเรื่องอะไร เอาโทรศัพท์ฉันคืนมาเถอะ ใช่ไหม เดี๋ยวสิ ก็ได้ก็ได้ ฉันยอมรับ ถ้าฉันทำแล้วทำไมล่ะ นายจะหาเรื่องฉันเหรอ หรือจะเอาคืนฉันดีล่ะ ไม่หรอก ฉันแค่อยากให้นายขอโทษน่ะ ขอโทษ ใช่ ฉันขอโทษ แบบนี้มันไม่ถูกนะ ฉันคืนให้ แค่นี้เหรอ จบแล้วใช่ไหม นี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก ถ้านายไม่ทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันจะลืมมันไปแล้วกัน เออ น่าเสียดายชะมัด ฉันหวังว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่นายกวนประสาทฉันนะ หลังจากนี้ทำตัวดีๆแล้วกัน ตามนี้นะ ที่สำคัญโรงเรียนไม่อนุญาตให้นักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือที่โรงเรียนนะ นาย นี่นายล้อฉันเล่นหรือไง ทำไมล่ะ ฉันก็แค่เตือนนายเอง อย่ามาพูดจาเพ้อเจ้อนะ คิดว่าตัวเองเจ๋งมากหรือไง ก็บอกแล้วไงว่าไม่อยากทะเลาะน่ะ หรือว่านายพยายามจะทะเลาะกับฉันที่นี่ เพื่อดึงดูดอาจารย์ และในที่สุดทุกคนในโรงเรียนนี้ก็จะรู้เรื่อง นาย ครั้งนี้ก็ลืมมันไปแล้วกัน รอฉันก่อนแล้วกัน นาย มึงบ้าหรือไงฮะ ทำไมแรงมันเยอะขนาดนี้นะ ทำไมนายถึงไม่ฟังในสิ่งที่คนอื่นพูดบ้างล่ะ ฉันพูดแล้วนะ ว่าฉันไม่ต้องการทะเลาะกับนาย มึง เฮ้ย ช่วยด้วย นั่นใครน่ะ หลินเหมี่ยว นายมาทำอะไรที่นี่ ฉัน ฉัน ฉันกลับมาหยิบของน่ะ เมื่อกี้ฉันไม่ได้ปิดกระเป๋านักเรียนน่ะ ของก็เลยร่วงออกมา ถ้างั้นนายหาของพวกนั้นเจอหมดแล้วเหรอ ทำไมถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะ ฉันไม่ได้จะถามเรื่องนี้หรอก นายเห็นหมดแล้วใช่ไหม ฉัน เดี๋ยว หยุดเดี๋ยวนี้นะ เอ๊ะ ไม่นะพวกนาย เดี๋ยวสิ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย เฮ้อ เจ้าอ้วนอยากได้อะไรจากฉันอีกล่ะฮะ เอ๊ะ ทำไมวันนี้น่ารักจังล่ะ อยากกินขนมอีกเหรอ เห็นไหมว่าแกอ้วนขึ้นทุกวันทุกวัน กินน้อยๆหน่อยสิ นี่ไม่จริงน่ะ จริงๆด้วย ยิ่งดูยิ่งเหมือน น่ารักจัง อะไรเนี่ย ทำไมฉันนึกถึงหลินเหมี่ยวอีกแล้วล่ะ ต้องเป็นเพราะที่เขาเห็นฉันเตือนไอ้เด็กเวรนั่นวันนี้แน่ๆเลย และฉันกังวลว่าเขาจะเอาไปพูด แต่เขาคงไม่มีเพื่อนให้คุยด้วยหรอก เขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มห้องด้วยซ้ำ ฉันไม่รู้จริงๆว่าเขาคิดอะไรอยู่ ช่างเถอะ ถ้าฉันไม่อยากทะเลาะกับใครในโรงเรียนอีก ฉันต้องคุยกับหลินเหมี่ยว ดึกแล้ว นอนเดี๋ยวนี้ พรุ่งนี้ค่อยไปคุยกับเขาที่โรงเรียน ราตรีสวัสดิ์ นี่พี่เฉิน เร็วเข้า อืม อรุณสวัสดิ์ ทำไมดูสดใสจังล่ะ แล้วการบ้านเมื่อวานทำเสร็จแล้วเหรอ นายจะทำให้ฉันหรือไง เลี้ยงข้าวเย็นด้วยนะ ขนมด้วย มีอะไรเหรอ มองอะไรอยู่ ไม่มีอะไร ช่างเถอะ อย่าพูดถึงเลย รีบไปกันเถอะ ดูสิ มีของมาส่งอีกแล้ว ฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ดื้อรั้นแบบนี้มาก่อนเลย วันนี้เป็นนมถั่วเหลือง นายอยากกินเหรอ ฉันตัดคนออกไปเยอะแล้ว อีกไม่นานก็คงจะเจอตัวเธอแล้วล่ะ หรอ ทำไมถึงชอบยุ่งจังนะ คนไม่บอกเขาก็คงมีเหตุผลแหละ ก็สงสัยนี่นา เสี่ยวหมิง ถ้านายทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับวิชาคณิตศาสตร์ได้แบบนี้ นายคงไม่โดนดุทุกครั้งที่มีสอบหรอก เฮ้ย เอาล่ะทุกคน วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี แล้วครูจะให้การบ้านไว้แล้วกันนะ วิชาภาษาอังกฤษ วันอังคารหน้าเราจะจับกลุ่มกัน และเขียนบทสนทนาภาษาอังกฤษ ดูที่หน้า สี่สิบห้า นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะให้คะแนนนะ พี่สาวน่ะบังคับให้ฉันอ่านหนังสือทุกวันเลย แถมยังบอกว่าถ้าไม่อ่านจะไม่ให้กินข้าวอีกด้วย นายคงจะทุกข์มากเลยนะ แต่ครูหมิงคะ วันหยุดนี้พวกเรามีการบ้านต้องทำเยอะเลยนะคะ งานกลุ่มจะไม่ทำให้เสียเวลาหรอคะ พูดบ้าอะไรเนี่ย ฉันไม่ได้พูดอะไรนะพี่สาว อืม ถ้าพวกเธอรู้สึกว่าการบ้านนี้มันลำบาก จะทำยังไงดีล่ะ แต่กลุ่มที่ทำการบ้านเสร็จแล้วจะมีเวลาเขียนเรียงความในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน อาจารย์ฉี รอสักครู่นะคะ ฉันจะไปแล้วค่ะ ครูภาษาอังกฤษมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ เด็กๆไม่เชื่อฟังหรอครับ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่คุยกันเรื่องการบ้านนะคะ แบบนี้นี่เอง ต่อรองงั้นเหรอ อยากต่อรองเรื่องการบ้านกับฉันบ้างไหม นี่มันไม่ใช่เพียงแค่ให้พวกคุณได้คะแนนดีๆ และได้เข้ามหาลัยดีๆเท่านั้น อยากให้คนอื่นวิจารณ์พวกคุณว่าโง่หรือไง ก็แค่นี้แหละครับ ถ้าพวกเขาไม่เชื่อฟังอีก บอกผมได้เลยครับ ฉันไม่รบกวนอาจารย์ฉีหรอกค่ะ น่ากลัวจัง ถ้าอย่างนั้นก็ทำตามที่พวกเราพูดไว้แล้วกันนะคะ งานกลุ่มหากพวกเธอทำได้ดี พวกเธอสามารถบันทึกเรียงความการบ้านฤดูร้อนได้ ห้าถึงสิบ รายการเลยนะคะ พวกเธอไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ ไม่มีครับ งั้นเลิกเรียนได้ค่ะ เป่ยเฉิน ไปโรงอาหารไหม เอ๊ะ ทำไมถึงวิ่งเร็วขนาดนี้เนี่ย อยู่นี่นี่เอง ทำไมนายถึงหลบหน้าฉันล่ะ ฉันน่ากลัวมากเลยเหรอ ฉันไม่ นายไม่กลัวฉันขนาดนั้นหรอกใช่ไหม ฉันไม่ตีใครมั่วซั่วหรอก ผู้ชายคนนั้นคอยสร้างปัญหาให้ฉัน ฉันก็เลยต้องทำให้เขากลัวน่ะ ไม่คิดว่านายจะมาเจอ ฉันไม่ได้กลัวนายนะ ฉันแค่อยากจะมีชีวิตในโรงเรียนอย่างมีความสุขน่ะ ถ้างั้น นายช่วยเพิกเฉยต่อเรื่องนี้ได้ไหม แต่ถ้านายมีเงื่อนไขอะไรก็ ฉันจะไม่พูด เอ๊ะ อะไรนะ ฉันจะไม่บอกใคร นายสบายใจได้ อะไรเนี่ย ฉันไม่คิดว่าจะคุยกับนายง่ายขนาดนี้เลยนะเนี่ย โทษที จิตใต้สำนึกฉันมัน ไม่เป็นไร กลับไปที่ห้องเรียนกันเถอะ กิ่งจะดังแล้ว เออ ฉันขอโทษนะ ฉันรู้ว่านายไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น ไม่ต้องกังวล ฉันเชื่อใจนาย และฉันจะไม่รบกวนนายอีก เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ มีอะไรหรอ ฉัน ฉันมีเงื่อนไข อะไรนะ ฉันจะไม่บอกใคร แต่ต้องสัญญากับฉันข้อหนึ่ง โอเค เงื่อนไขที่ว่าคืออะไรล่ะ คือ เอ่อ นาย สุดสัปดาห์นี้ นายต้องมากับฉัน